สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับวันนี้ตัดหญ้าเสร็จก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูผึ้งโพรงป่าที่ผมตั้งไว้ในบ้านครับไปดูกันครับ ครับในพื้นที่บ้านเนี่ยครับในบริเวณบ้านมีต้นไม้พอสมควรนะครับผมก็เลยนำผึ้งโพรงป่ามาตั้งทิ้งไว้ครับผมล่อผึ้งได้ผมก็นำมา ตั้งไว้ในบ้านนะครับ มาดูนะครับว่าปีนี้ผึ้งโพรงป่าช่วงฤดูฝนเป็นยังไงนะครับนี่รังที่หนึ่งครับเขาก็ออกหากินดีนะครับท่านผู้ชม เนอะ ออกหากินดีไหมครับนี่รังที่หนึ่ง จริงๆผมตั้งทิ้งไว้ที่นี่หลายกล่องนะครับแต่ว่าเหลือประมาณสัก9กล่องนะครับเดี๋ยวไปดูกล่องอื่นๆนะครับนี่กล่องที่หนึ่งนะครับ น้องเขาก็ออกหากิน เป็นปกติครับกล่องที่2วางใกล้กันเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ห่างกันประมาณสัก3เมตรครับท่านผู้ชม ห่างกัน3เมตรดูรังนี้นี่ครับ น้องเขาออกทำมาหากินดู นะครับ ในบ้านเนี่ยมันมีทั้งเกสรของ ต้นเงาะนะครับ ในบ้านนี่ ยายปลูกเงาะไว้เยอะนะครับ เขาก็ได้เกสรจากเงาะนะครับ รังนี้ เหมือนจะหนีรังไปแล้วเดี๋ยวไปดูก่อนเปิดดูกันผมคิดว่าหนีรังไปแล้วนะครับ อาจจะโดนมดโดนแมลง โดนตัวต่อนะครับ นะฮะ หนีรังไปแล้วหนึ่งนะครับ หนีรังไปแล้วหนึ่งแต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ เคลียร์กล่องนะครับเดี๋ยวต้องเคลียร์กล่องก่อน นะ ไปนะครับกล่องมี2กล่องแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยในบริเวณบ้านครับท่านผู้ชม เลี้ยงไว้ในบริเวณบ้านเลยนะครับ มาดูกล่องที่3ครับกล่องที่มีผึ้งนะครับ กล่องที่3กล่องนี้ก็มี นี่ บินเข้าบินออกทำมาหากินกันแต่เช้าเลย นะฮะ นี่กล่องที่3ครับท่านผู้ชมครับ กล่องที่3แล้วก็วางไว้แถบด้านนี้อีกนะครับ ยังไม่เข้านะครับ ตรงนี้อีก3กล่องยังไม่เข้านะครับ เจอไอ้พวกต่อครับท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจว่ากล่องนี้ หนีไปหรือยังนะครับ เพราะว่า มันต่อเยอะครับ ทำที่ดักต่อก็ยังไม่ได้ผลนะครับ เนี่ยกล่องนี้ปกติจะเยอะมากนะครับ ตอนนี้เงียบ ผมคาดว่าน่าจะไม่เหลือแล้วล่ะ โอ้มีตัวต่อด้วย โอ้โห คงไม่เหลือครับท่านผู้ชมกล่องเนี้ย ปกติผึ้งเขาก็จะบินว่อนเลยนะฮะ กล่องเนี้ย เดี๋ยวดูก่อน อ๋อมีอยู่โอ้โห ยังอยู่แต่ว่า โอ้ยไปแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ไปแล้วจริงๆด้วย โหเสียดายมากเลยครับรังใหญ่มากเลย เนี่ยตัวต่อเห็นไหมฮะ ไปละ โอ้ เสียดายมากเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยไปหมดเลย ต่อไปกิน โอ้โหทิ้งรังหมดเลย โอ้ย บาดใจ เจ็บหัวใจ เนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย ไปแล้วครับ รังนี้ตัวต่อไปจัดการซะละ <sighs> นี่แหละวิถีคนเลี้ยงผึ้งเรา คือต่อมันชุกมากเลยครับท่านผู้ชม เป็นกองเลย จะเก็บก็ไม่เก็บกะว่าจะให้เขาขยายรัง แต่ว่า ไปเจอตัวต่อดูดิ ท่านผู้ชมดูตัวต่อนี่ครับ ต่อก็คงมาต่อสู้กับ ผึ้งทหารนะครับก็ตายเยอะเหมือนกัน ไม่เหลือแล้วครับท่านผู้ชมกล่องนี้ นะครับ เสียดายมากเลย ไม่เป็นไร มันเป็นปกติธรรมดาของคนเลี้ยงผึ้งโพรงป่านะครับที่ต้องเจอปัญหานี้ นี่ ความเสียดายเกิดขึ้นแล้วไปไม่เป็นไรนะครับเรายังเหลืออยู่3ใช่ไหมฮะไปมาดูกล่องที่4กันครับ กล่องนี้ก็โดนต่อนะครับท่านผู้ชมไม่เหลือเหมือนกันเนี่ยกล่องเนี้ยกล่องนี้ก็ไม่เหลือ โดนต่อเหมือนกัน เนี่ยกล่องนี้ก็ไม่เหลือนะครับนี่เห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมนี่ไปแล้ว นะโดนต่อ นะฮะตัวต่อไปกินหมดนะครับ เสียหายจากต่อไป2กล่อง2ลังแล้วนะครับ มาดูกล่องนี้ครับกล่องนี้ก็ยังมีผึ้งอยู่ครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ากล่องอื่นๆจะโดนต่อไปหรือเปล่านะครับ กล่องที่4ใช่ไหมครับที่เราเจอน้องผึ้งนะครับไปดูกล่องที่5กันครับ โอ้ยตายตายตาย กล่องที่5ครับ น้องผึ้งเขาก็ออกทำมาหากิน กล่องที่5กล่องที่5นะครับไป ดูกล่องที่6ที่7กันต่อ5เอามาช่วยกันเช็คดูนะครับ5กล่องนะครับ ตอนนี้มีอยู่5ละ กล่องที่5กล่องต่อไป กล่องที่6นี่กล่องที่6 กล่องที่6ครับ กล่องที่6นะครับ ไปดู6แล้ว สรุปเราเหลือกี่กล่องเนี่ย6กล่องโน้นไม่มี กล่องที่6กล่องที่7กล่องนี้เพิ่งเอามาตั้งเมื่อวานครับ เพิ่งย้ายมานะครับ เขาก็ยังไม่ คุ้นชินกับสถานที่ กล่องที่6 1 2 3 4 5 6อันนี้กล่องที่7ดีครับกล่องที่7กล่องที่7นะครับไปดูกล่องที่8กัน กล่องที่8นี่กล่องที่8สรุปแล้วตอนนี้เหลืออยู่8กล่องครับท่านผู้ชมครับ8กล่องก็ตั้งล่อไว้ในบ้านนี่แหละครับ มีอาหารของเขานะครับด้านหลังเป็นป่าข้าวโพดครับ ด้านหลังเป็นป่าข้าวโพดแล้วก็จะมี ดอกเงาะเกสรเงาะพวกนี้นะครับให้ เขาได้หากินนะครับเป็นอาหารของเขา ก็จะประมาณนี้ นำบรรยากาศ การ เลี้ยงผึ้งโพรงป่าในบ้านมาฝากท่านผู้ชมนะครับ นี่อันนี้บรรยากาศครับบรรยากาศ โอ้เสียดายจริงๆเลยโดน ตัวต่อเล่นไป ซะ2 ลังเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ตั้งไว้แบบนี้แหละครับ ตั้งทิ้งไว้แบบนี้ มีป่านะครับ มีต้นไม้ มีอาหารให้เขาก็สามารถที่จะ เลี้ยงผึ้งโพรงป่าได้ในบ้านนะครับผม สำหรับคลิปนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ2 นิ้วหน่อย บ๊ายบายฝากติดตามกดไลค์ Subscribe กดแชร์ช่องอาจารย์หนานต่อยหน่อย
กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องอาจารย์หนานต่อยหน่อยนะคะบ๊ายบายหนูกำลังมา